ผมเคยเบียวเฟสเฟ่เว้ยสวัสดีครับผมปอปาอีสวีทีจีนะครับผมวันนี้เรามาพูดถึงผมในยุค10 ปีก่อน สมัยที่ผมเบียวเฟสเฟ่หรือว่าอินกับเฟสเฟ่อยากเป็นเฟสเฟ่จัดเลยเฮียเฟสเฟ่ปัจจุบันก็เป็นชายโซโลที่อิสซายต่อไปแล้วตอนเนี้ยมาเรามาดูคลิปตัวผมใน10 ปีตีเป็น10 ปีก่อนเลยแล้วกันแย่ อุ้ยโอ้โหนี่มันใครวะเนี่ย ตีเป็น10 ปีนะโอ้โหลงธันวา5 ธันวา 2015
จะแอปเสีย
โอ้ย รู้สึกเจ็บมากเลยอ่ะ <laughs> ครับผม
ครับ
เป็นสมัยแบบแนะนำตัว
สวัสดีครับวันนี้ก็มาแนะนำตัว สาวๆสวยๆนะ
สมัยประถมนะแต่มีเวลาไอ react ใหม่มัธยมอ่ะคือสูตรชัยโซโลเลยกูดูผมบอกแค่นั้นแหละ
หัวยาน
เอ้ยเป็นไปได้
จะมาแนะนำตัวแนะนำทุกคนเลยนะคะ
เออหนู มีสเก้าแล้วเปล่า
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายโอ้โหชื่อนี้ ลงมาเลย200 ไลค์
200ไร เงอโอ้ยเปิดมาแล้วไอ้เหี้ยพวกหนุ่มคนนี้เนี่ย เพื่อนคือบอกให้ผมว่าตัดโคตรคล่องใน Viva Video อ่ะไอ้สัตว์สมัยผมไม่ได้ใช้ KineMaster จะอีกระดับหนึ่ง ตัดต่อตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเฮียพูดจริง เฮ้ยหลบทันนี่เป็นเมเดแมทิก
หัวยานมี skill หลบขั้นเทพค่ะไปดูเลยค่ะ
อุ้ยโอ้โหโดนโอ้ยโดนแล้วเฮียว่าไง โอ้โห ไอ้เหี้ยมันดีนะเว้ยดูแม่งก็ผ่านเด้อ
กูทนไม่ไหวแล้วนะ
เอ้ยสะทนไม่ไหวก็ปล่อยพลังสินี่อิสสโลไปหมดเลย <laughs> รั่วเลยเฮีย นี่อิสกูล็อก
วันนี้จะมาเล่าหวยดำ
เจ้าดอกอ่ะ
แวบ
เนี่ย
กันได้ไงล่ะกันได้ไงล่ะ ออกจะเย็ดดำเนาะ
โอ้ยเฮียสมัยดูดิสมัยประถมก็รู้จักกันแล้วพูดอะไรเงี้ยเฮียเซตยอเนี่ยเอ้ย
นี่คือคลิปสัมภาษณ์ของคุณเต้นะครับ ไม่ได้ครูไม่ได้ครูไม่ได้ครูคุณคิดยังไงกับการที่คุณโดนครับ
คุณคิดยังไงรู้สึกกับการเซตหยอครับ นี่
คุณเนี่ยเกลียดใครมากที่สุดปากคน
เฮียเอ้ยโคตรบูลลี่อ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
ใคร
กูรัก เย้เพลงอะไรวะกูลืมแล้ว
มึงเลิกไหม
รวกไหมกูว่าไม่ได้เบียวเฟเฟ่แล้วกูว่าเบียวเบริเฟอร์แล้วเนี่ยแมทนเอสไวเนี่ย
ไอ้ควาย
อย่าลืมกดไลค์นะ
เนี่ยอย่าลืมซับด้วยนะครับอย่าถ้าอยากดูตอน2ติดตามด้วยล่ะนี่ไม่มีเลยเหี้ยหายไปเลยเป็นครั้งแรกอีกครั้งสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ
ขอขอบคุณชาวล็อกด้วยนะครับสนับสนุน
ดีขอบคุณชาวล็อก
สนับสนุนโดยกางเกงใน5 บาทนะครับ พวกมึงล็อกไว้
<laughs> เพลงอะไรวะไอ้เหี้ยอยากฟังว่ะ ช่วงนี้ก็ติดแนวแบบล็อกเหมือนกันนะครับผมก็มีแค่นี้นะโอ้ไม่ได้เบียวเฟเฟ่แล้วอ่ะ เนี่ยเบียวเมทัลแอสไว้นะครับเดอร์นะครับแต่ก็เป็นคอนเทนต์เอานะครับก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับก็ซื้อนี่ใหม่มานะครับผมพูดตรงๆเลยว่าผมซื้อพวกไอ้พวกนี้ใหม่มาเห็นไหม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  ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าอยากดูสมัยประถมนะครับมาเห็นบอกแหมมาสูดไง
ประถมอะไรมัธยม
จัดไปนะครับกดไลค์อีก10ไลค์กดไลค์10ไลค์จัดเลยขอบคุณครับผมที่รับชม